สวัสดีครับ Box16music ครับพาเข้าดูงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งเข้ามาทำการเปลี่ยน fret ทดแทนนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังอยู่ในช่วงการทำงาน การ setup นะครับ และการ recheck ค่า setup นะครับ เปลี่ยน fret เสร็จทำการ recrown ขัดหน้า fret ขัดหน้า fingerboard นะครับ มันจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเปลี่ยนถึง fret ช่วงไหน เพราะว่าหน้า fret เนี่ยตัว crown เนี่ยยอด crown เขาเป็นยอดหมายถึงว่ามุมสูงสุดนะครับ ตัว top crown เนี่ยเขาเป็นระนาบเดียวกัน องศา 14 เลยนะครับ ทั้งบอร์ดเลย จริงๆเนี่ยจับด้วย dial gauge เจอนะครับ มันจะเจอความต่าง แต่ว่าถ้าเราเล่นเราสัมผัสเรามองด้วยสายตาเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ เพราะมันเป็นหน่วยแบบหน่วยเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เป็นหน่วย0จุดมิลลิเมตรนะครับ ค่าความผิดพลาดเขาจะน้อยมาก ตัวสะพานสายนี่ปาดให้ใหม่นะครับทำการ re-bevel สะพานให้ใหม่ แล้วก็ชักเป็นสี ebony เลยนะครับ ได้เป็นของดีไปเลยนะครับ ขัด fret ขัด fingerboard ให้ใหม่ เนียนกริบเลยนะครับยามาฮ่าล็อตเก่านี้จะขึ้นฝ้านะครับ อันนี้ของแท้ ของแท้จะขึ้นฝ้านะครับ ของปลอมจะไม่ขึ้น preamp นี่เช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับ perfect แน่นอน เดี๋ยวพร้อมลั่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทำการ recheck ค่าการ setup นะครับ นี่เลยนะครับ 0.085 นะครับ เล่นสบายมือแน่นอน เดิมทีเนี่ยสูงเฟี้ยวเลยนะครับ ตัวนี้สูงไปเกินจุด14 เลย ตอนนี้ทำการปรับค่าการ setup ให้ใหม่ กีตาร์เก่านี้คอยังดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับ ก็งาน fret สอบถามกันได้นะครับ เปลี่ยนเป็นช่วงได้ เปลี่ยนเป็นชิ้นได้ ไม่จำเป็นต้องไปไล่ทั้งคอนะครับ เรามีศักยภาพมีความพร้อมพอที่เราจะเปลี่ยนเป็นช่วง เราก็เปลี่ยนทำการเปลี่ยนเป็นช่วงนะครับ fret Yamaha Gibson Fender Taka Crafter พวกนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Yamaha Vintage เก่า พวก Separate Tank นะครับ ทางช็อปมีหมดเลยครับ fret พวกนี้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ